ครับ กราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 7 มกราคม พ.ศ. 2566กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101กราบสวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูลแม่สี Uc พระโคซิ่งเลยและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับกับพบพ้อกันทุกเช้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ สิมารีวิวงัวชุดเก่าแหละครับพี่น้องครับความพิเศษไปก็นั้นก็สิปรับลดราคา ขายแบบ ขาดทุนเนี่ยอยู่ทุนเนี่ยให้พ่อแม่พี่น้องได้ไปเลี้ยงนะครับเป็นงัวร้อยกลางๆร้อยเลี้ยงครับพี่น้องครับ เราก็ ทางทีมงานเฮาก็ส่งฟรีให้บ่ต้องมาจำเก็บเงินปลายทางเด้อครับพี่น้องครับ บ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิเว้าขายแบบร่วมชุดไปก่อนครับพี่น้องครับจังสิเว้าแบบเป็นแยกนะครับพี่น้องครับ เอาชุดที่หนึ่งนี่ก่อนครับ เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกเดี๋ยวพามึงลูกกันครับลูกผสมบีมาเตอร์นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่มึงตัวลูกสาวเพิ่น อายุสี่เขา3 เดือนเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่นครับ แม่ก็บ่สูงหลายครับแม่ก็130บวกครับพี่น้องครับ โคมนี่แม่ท้องว่างนะครับเพราะว่าหุ่นจักประวัติงัวดีครับแม่เป็นสันแล้วเอาไปล่อผสมได้เลยครับพี่น้องครับเพราะเจ้าของเก่าเพิ่นบ่ได้ผสมครับ ครับเห็นชัดๆครับพี่น้องครับ ลูกสาวเนี่ย ว่าแม่นหัวโล้นล่ะครับพี่น้องครับหัวโล้นธรรมชาติครับผมรู้มันบ่มีเขาไหมครับบ่มีปุ่มเขาครับ ครับเห็นมันชัดๆครับพี่น้องครับ เขาคู่กับตัวนี้ครับเป็นแม่ลูกเมีย งัวลูกแรกกันครับลูกสาวอายุ5 เดือนบวก แม่ซึ่งผ่านรอบ สิเขา3 เดือนนี้ครับพี่น้องครับเอาไปรุ่นทองเอาเด้อครับ เพราะผมบ่ได้ประกันทองให้เด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่นโบดครบเครื่องครับ ครับกินยาดีครับพี่น้องครับ แม่ก็สูง130บวกครับพี่น้องครับ งัวโบดครบเครื่องเลยครับพี่น้องครับ แม่ก็มีเมียคุ้นๆออกเอาไปรุ่นทองเอาครับพี่น้องครับบ่ได้ตรวจท้องบ่ได้ประกันให้ครับพี่น้องครับ นี่ตัวลูกสาวเพิ่น ลูกสาวกระแดงโบดอยู่ครับพี่น้องครับ ครับตัวยางไปคู่กันนี่ครับพี่น้องครับ สำหรับชุดที่หนึ่งนี่ เอาไป 44,000 บาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาครับ065 207 6884พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปน ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ นี่ครับชุดที่หนึ่งผ่านไปครับพี่น้องครับ บัดนี้ ถ้าท่านแยกเนี่ยผมคิดในราคาโคมละ 24,000 บาทนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ บัดนี้มาเบิ่งชุดที่สองครับพี่น้องครับ เป็น ชุดแม่ลูกเมีย งัวลูกแรกอายุ2 เดือนนี่ครับที่ว่าลูกเพิ่นหนาจุดนี่ครับพี่น้องครับ เล่นกล้องดีครับหนังอยู่ๆปวดสมูหน่อยครับพี่น้องครับ นี่ครับให้เมืองครับพี่น้องครับเดี๋ยวพาไปเมืองแม่เพิ่นให้เมืองชัดๆครับ นี่ครับ แม่สูง135บวกลบ2ครับพี่น้องครับ แม่มีนมติงนะครับเป็นงัวลูกแรกกันครับแม่สดๆครับพี่น้องครับแม่ท้องว่าง คมไหนท้องว่างก็บอกว่าท้องว่างคมไหนว่ารุ่นท้องก็ว่ารุ่นท้องครับผมครับ บ่ได้เว้ามั่วๆครับมีข้อมูลมีที่ไปที่มาครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่นครับ นี่ครับพี่น้อง ตัวแม่ แม่สดๆทรงดีเป็นแม่ไทยกลางนะครับพี่น้องครับ เห็นชัดๆครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพากันหน่อยมั้งครับ ร่วมชุดครับชุด3 ตัวนี่นะครับพี่น้องครับ ที่ว่าชุด3 ตัวแม่ลูกสาวแม่ลูกผู้นี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาไปเมืองครับ นี่ครับได้อรรถรสในการรับชมแน่นอนเพราะว่าห้องบริผูกบริโยงปล่อยแบบเป็นธรรมชาติครับ เพื่อพี่น้องผู้เขามารับชมคลิปก็จะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นครับพี่น้องครับ ราคานี่งดต่อนะครับพี่น้องครับราคานี่งดต่อ ซื้อบ่ได้บอกผ่านบ่เป็นหยังครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับ ถ้าแยกก็อีกราคาหนึ่งครับพี่น้องครับสิยกท่านสิยกสิแยกได้เหมือนครับ นี่ครับตัวลูกผู้ครับพี่น้องครับ มึงจะชัดเลยครับพี่น้องครับ ตัวลูกไส้เพิ่นตัวสีแดงนี่นะครับ ตัวแม่โบดครบเครื่องครับพี่น้องครับสูงกับบ่สูงหลายครับสูง140บวกลบครับพี่น้องครับ เพิ่งลูกตัวที่สองนะครับพี่น้องครับนี่ครับหน้าเขาดี เชื่องเชื่องจับได้บายได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ เห็นชัดๆครับพี่น้องครับ นี่ตัวแม่เพิ่นครับ นี่ตัวลูกไส้ครับ นี่ตัวลูกสาวใหญ่เพิ่นครับอายุ13 เดือนสูง130บวกลบ2ครับง้อบดครบเครื่องเงินครับพี่น้องครับ เป็นง้อหนังหนาง้องางดูหมูครับพี่น้องครับ สำหรับชุดนี้มี5 ตัวครับพี่น้องครับ เอาไปในราคาสุดคุ้มครับพี่น้องครับ 55,000 บาทส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาครับ065-207-6884พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับถ้าแยกชุด3 ตัว เอาไป 38,000 ชุดแม่ลูกเมียแม่นมติง เอาไป 23,000 นะครับพี่น้องครับท่านสิยกสิแยกได้หมดครับพี่น้องครับ เมืองชิเมครับก่อนที่ซื้อท่านก็ต้องปรึกษากันภายในครอบครัวครับเห็นดีนำกันกะจ้องคอยซื้อถ้าบ่เห็นดีนำกันทั้งครอบกับสนับสนุนให้ซื้อครับพี่น้องครับพอซื้อไปแล้วกับผิดกันครับพี่น้องครับ และราคาอีกอย่าง ท่านได้งัวที่คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับ เป็นงัวร้อยไงร้อยกลางขายราคางัวไทยเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับคุ้มค่าการลงทุนแน่นอนครับพี่น้องครับ กฎกติกาทางข้อกับว่างไว้เช่นเดิมครับพี่น้องครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกัน อย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับมาอีหลีก็จังโทรมาบ่มักบอกผ่านบ่เป็นหยังครับ เพราะว่าทางคอก ขาย หลายคมนี่ขาดทุนหลายคมนี่อยู่ทุนครับเอาเงินมาหมุนครับพี่น้องครับมันอยู่โดนแล้วเว้าตรงๆครับพี่น้องครับก็ต้องหมุนออก ท่านได้งัวที่คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนนะครับพี่น้องครับ ฝากนะครับพี่น้องครับท่านใดสนใจก็เน้นเป็นทั้งโทรศัพท์ด้วยครับเพราะว่าคอมเมนต์มาทางช่อง YouTube ผมก็บ่ค่อยได้เข้าไปตอบเป็นไดครับพี่น้องครับถ้าโทรมา ผมไม่ได้รับเดี๋ยวผมสิโทรกลับเองนะครับพี่น้องครับ ให้สิทธิ์คนพร้อมจบนะครับผู้ใดเห็นคลิปนี้อยากมีงัวเลี้ยงเฝ้าโทรมาครับพี่น้องครับ เพราะว่าเล่หลังนี่อยู่บ่โดนครับพี่น้องครับเล่หลังแบบขาดทุนเลยครับพี่น้องครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน ได้เข้ามาอุดหนุนลูกในบ้านหวานในสวนเข้ามาติดตามเข้ามารับชมคลิปช่องน้อยๆให้หน่อยนะครับพี่น้องครับ ลองมาใส่บริการช่องนี้มั้งครับพี่น้องครับเพราะว่าผมบ่ได้ขายคอนเทนต์บ่ได้เน้นคนดูบ่ได้เน้นยอดโฆษณาครับ ขายแบบแบ่งปันอยู่นำกันไปโดนๆครับพี่น้องครับ เราก็ย่างผมก็บ่ได้จ้างช่องดังๆมาถ่ายทำเพราะสิได้อัพราคางัวขึ้นครับพี่น้องครับ ขายตามสภาพขายตาม เนื้อหนังครับพี่น้องครับ เราก็ย่างขายถือพร้อมครับพี่น้องครับจะส่งฟรีให้พร้อมครับ บ่ต้องเช็คเครดิตทางช่อง YouTube เพราะว่าช่อง YouTube บ่ได้เรียกเก็บ มัดจำใดๆทั้งสิ้นครับพ่อแม่พี่น้องมั่นใจได้ครับว่าได้งัวตรงปกตรงสเปคแน่นอนครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ